ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox วู้ฮู้วันนี้เราจะพามาดูธุรกิจโกโก้ของผมนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นสวนโกโก้ของผมนะฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะร่ำรวยเลยนะฮะสำหรับการทำธุรกิจโกโก้ณตอนนี้คิดว่าอาจจะเป็นธุรกิจที่ดีที่สุดแล้วนะฮะ ในฐานะที่ผมร่ำรวยและผมจะต้องเป็นเศรษฐีใจบุญนะฮะ ภารกิจวันนี้ของผมนะฮะ ผมจะแจกโกโก้ให้กับเพื่อนร่วมเซิร์ฟของผมนะฮะ ผมไม่มั่นใจว่ามีใครบ้างฮะ แต่ว่าผมจะไปแจกเขานะฮะ นี่นะฮะเมล็ดโกโก้ของผมดูเพื่อนๆ โอ้ my god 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 นี่นะฮะ ให้คนละ เก้าสิบเก้า เมล็ดนะฮะ ถ้าถามว่า เก้าสิบเก้า เมล็ดมีมูลค่าแค่ไหนก็ ห้าหมื่น นะฮะ โอเคฮะ ไปเริ่มหารายแรกกันเลยว่าเขาจะรับไหมแล้วเขาจะตอบเรายังไงนะฮะ ไป ผมก็มาที่ฟาร์มของคนแรกนะฮะ เดี๋ยวผมทำการใส่ดาวไว้ก่อนนะฮะ เพื่อให้มั่นใจว่าผมมาที่นี่แล้ว โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของฟาร์มกันเลยฮะ นี่เราเจอเจ้าของฟาร์มแล้วฮะเดี๋ยวเราไปด้วยความสุภาพนะฮะ Hi โอเค เขาตอบกลับมาแล้วฮะ ผมจะบอกเขาว่าผมมีบางอย่างที่จะให้เขานะฮะ I have something to give you เขาถามกลับมาว่าว่ามันคืออะไรนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะโยนเมล็ดโกโก้ให้เขา โอ้เขาให้ผมนะฮะ เขาให้นมแลกกลับคืนมา
Wow.
เออยังไงก็ขอบคุณมากนะฮะ ก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อไปกันเลยฮะ โอ้ ฟาร์มนี้ค่อนข้างดูดีเลยฮะ เดี๋ยวเรากดไลค์ฟาร์มให้เขาด้วย ไปหาเจ้าของฟาร์มกันก่อนนะฮะ มาฮะ เดี๋ยวเราทักทายเขาก่อน <laughs> เขาวิ่งหนีแล้วนะฮะ มาแล้วก่อน โอ้ยเขาวิ่งหนีผม นี่นะฮะเขากำลังวุ่นกับการเลี้ยงสัตว์นะ เดี๋ยวผมมีอะไรมาให้ฮะ โอเค เขาหยุดแล้วฮะ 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 <laughs> ตอบผมหน่อยอะพี่ชาย โอ้ยเขาไม่ตอบผมนะฮะ โอเค งั้นผมขออนุญาตเปลี่ยนฟาร์มนะฮะ เขาไม่ปฏิสัมพันธ์กับผม โอ้ยเขาวิ่งกลับมา โอเคฮะ เขาอยากคุยกับผมแล้วนะฮะฟาร์มนี้เดี๋ยวเราไปเดินตามหาเจ้าของฟาร์มก่อนนะฮะ เจ้าของฟาร์ม โอ้ยเขาปลูกโกโก้เหมือนกันเลยนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราจะให้เมล็ดโกโก้กับเขานะฮะ เขาก็ทำธุรกิจเหมือนกับเราเลยนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราให้เมล็ดโกโก้เข้าไป แล้วดูว่าเขาจะทำยังไงกับเรานะฮะ ตอนนี้เราให้เมล็ดโกโก้เข้าไปแล้วนะฮะ เก้าสิบเก้า เมล็ดฮะ ตอนนี้ไร้ปฏิกิริยานะฮะ โอเคฮะ เขานิ่งกริบ นิ่งกริบจริงๆนะฮะ นี่นะฮะ โกโก้ โอเคฮะ เราได้คำขอบคุณมาจากเขาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อไปกันเลยนะฮะ ไป โอ้ เสียงจิ้งหรีด ตอนนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์มของแองเจลิน่านะฮะ โอ้ ทำไมเขาเป็นพ่อหนุ่มเบคอนนะฮะ เดี๋ยวเรากดไลค์เป็นกำลังใจให้เขาก่อนนะฮะ โอเค ไป อะ เขาหายไปนะฮะ เจ้าของสวน โอเคฮะ เขาเป็นผู้เล่นใหม่ เขาอาจจะทำ quest ไปที่ตลาดนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเรานั่งรอเขาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ นั่งรอเขากลับมา นานเปล่าไม่รู้นะฮะ นั่งรอจนเช้าแล้วฮะ เขายังไม่กลับมานะฮะ โอเค เราจะรอเขาอีกสักพักหนึ่งนะฮะ
A few moments later.
อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปบ้านถัดไปกันเลย เขาน่าจะไม่มาง่าย เอ้า มาแล้ว มาพอดีเลย สวัสดีพ่อหนุ่มเบคอน สวัสดีฮะ สวัสดีครับ เขาไม่ตอบเราเลยฮะ เขาจะตอบเราไหมเนี่ย เขาไม่คุยกับเราเลยฮะ ฮัลโหลพ่อหนุ่ม ฮะ เขาไม่ <laughs> เขาไม่สนใจเราเลยเหรอ อ่ะ โอเค ผมจะยังไม่ให้เขานะฮะ เพราะว่าเผื่อเขาไม่ได้เอาไปขายเนาะ เขาอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังสื่อสารอยู่ก็ได้ โอเคฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปในลำดับถัดไปกันเลยฮะ ไป นะฮะ มาถึงแล้วก็กดไลค์ให้เลยนะฮะ อันนี้เขายังไม่มีคนกดไลค์ให้ เดี๋ยวเราเข้าไปพบกับเจ้าของฟาร์ม ว้าว เจ้าของฟาร์มเป็น noob นะฮะ อ่า สวัสดีครับ คุณสาร อ่ะ เขารู้สึกตัวแล้วฮะ เฮ้ยอ่ะ เขาตอบแล้วนะฮะ I have something to give you คุณสาร มันคืออะไรนี่นะฮะ โกโก้ มันคือโกโก้ เพราะว่าผมเป็นเศรษฐีโกโก้ฮะ เขาถามเราว่ามันสามารถไปทำอะไรได้นะฮะ บอกเขาไปแล้วเอาไป sell ฮะ โอเคฮะ ตอนนี้เขาก็ขอบคุณเรา ไปฮะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะฮะ ไปฮะ โอ้ ฟาร์ม โอ้ย อีกามากิน <laughs> เดี๋ยวอะไรอีกา เจ้าของฟาร์มไม่รู้ไปไหนนะฮะ เดี๋ยวเรากดไลค์ให้กับฟาร์มนี้ก่อนนะฮะ โอ้ย เจ้าของฟาร์มมา สวัสดี ผมมีโกโก้ที่จะให้คุณนะฮะ นี่นะฮะ เราจะให้เมล็ดโกโก้เข้าไป เขาตอบกลับมาว่าโอเค โอเค เราให้เขาไปแล้วนะฮะ เราไม่ได้ต้องการอะไรจากเขานะฮะ นอกจากคำขอบคุณ ขอบคุณมาก โอเค นะฮะ เราไม่ได้อยากได้อะไรจากเขาเลยนะฮะ เพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่เนาะ ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ฮะ เขาจะไปไหนอ่ะ อย่าบอกนะว่า อ๋อ เขาตกปลานะฮะ เดี๋ยวเราอยู่ต่อนะฮะ เผื่อเขาตกปลาให้เราหรือเปล่า <laughs> ดึงเบ็ดฮะ เอา โอเค ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราไปฟาร์มถัดไปกันเลยฮะ ต่อไปเราจะไปฟาร์มของกัวดัวกันนะฮะ ไป นี่นะฮะ มีคนขอบคุณเรานะฮะ ที่เราให้โกโก้เขาเอาไปขายนะฮะ เขาได้มา ห้าหมื่น นะฮะ เพื่อนๆ โอเค เรามาที่ฟาร์มของกัวดัวนะฮะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม นะฮะ นะฮะ เดี๋ยวเรากดไลค์ให้กับฟาร์มนี้ก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของฟาร์มนะฮะ เออ เจ้าของฟาร์มอยู่ไหนเนี่ย ค่อนข้างที่จะเงียบนะฮะฟาร์มนี้ เจ้าของฟาร์มเขาแอบไปไหน ก่อน หุ้ย โอ้ นี่ไง หุ้ย ทำไมเรามองไม่เห็น เขาจะเห็นเราไหมเนี่ย ตัวเราก็ดำนะฮะ เรามาในเวลากลางคืน <laughs> ค่อนข้างน่ากลัวเลยฮะ อ่า เขาตอบเราแล้วนะฮะ เฮ้ย คุณสนใจผมหน่อย <laughs> สนใจผมนิดหนึ่ง นะฮะ นะฮะ นิดหนึ่ง ขอนิดเดียวตอบผมหน่อยฮะ ถ้าคุณตอบผมผมจะให้โกโก้คุณนะฮะ <laughs> เขาเกี่ยวดินนะ โอเค เอา เขาเป็นคนเวียดนามนะฮะ เอางั้นผมให้เขาไปเลยนะฮะ นี่เราอาจจะสื่อสารกับเขาได้ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะ ไปฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะ ไป ที่นั่นมีคนอยู่สองคนนะฮะ เราอาจจะให้สองคนเลยนะฮะ โอ้เขาอยู่กันสองคนนะฮะ แล้วก็เข้าไปพบกับเจ้าของฟาร์มนี่ อุ้ยเขาเพิ่งปลดล็อกใหม่ ว้าวไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวเราให้กับเจ้าของฟาร์มเนาะ เผื่อเราไปให้ซ้ำกับคนอื่น เอา เขาไม่ตอบผมนะ <laughs> เขาเมินนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราไปบ้านถัดไปกันเลย ไป โอ้ บ้านของนางเฮา อ๋อ เขาวิ่งมารับเลยฮะ โอเค เขาหยิบแว่นขยายออกมา อาจจะส่องเชื้อโรคในตัวผมหรือเปล่าฮะ ผมไม่มีอะไรนะ ผมไม่ได้เป็นโควิด <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะบอกเขาไปนะฮะว่า ผมมีบางอย่างที่จะให้เขานะฮะ ดูฮะ ดูปฏิกิริยาของเขานะฮะ ว่าเขาจะทำยังไงกับเรา โอ้ พี่ชาย
A few moments later.
อย่างว่านะฮะ ทำฟาร์มมันไม่ว่างนะฮะ โอ้ เขาตอบกลับมาแล้วฮะ โอเค แล้วพี่แบบเมินมากอ่ะ เอาดี พี่ <laughs> เราจะวิ่งหนีทำไมเล่า นี่โกโก้นะฮะ เขาเก็บไปแล้วฮะ ขอบคุณนั่นแหละฮะ คือสิ่งที่ผมต้องการ ขอบคุณมากฮะ ที่รับของผมเอาไว้นะฮะ ไปฮะ เดี๋ยวเราไปหาฟาร์มถัดไปกันเลย Real Human นะฮะ คนจริงฮะ เราจะไปที่ฟาร์มของคนจริงนะฮะ โอ้ เขาเป็นคนจริงด้วย อ่า เราเจอเขาอยู่ที่จุดเริ่มต้นเลยฮะ เจ้าของฟาร์ม เออ สวัสดีครับ <laughs> เราจะคุยกับเขานะฮะ แต่ถ้าเขาไม่ตอบผมจะไปนะฮะ เขาตอบนะฮะ เราก็จะบอกเขานะว่าเรามีบางอย่างที่อยากจะให้เขา โอเค นี่นะฮะ เราให้โกโก้เข้าไปเลยฮะ งานด่วนนะฮะ ฮะ เราเจอคนจริงฮะ Real Human นะฮะ <laughs> ต่อไปเราจะไปฟาร์มของคุณยูริกันนะฮะ หาแล้ว เรากดไลค์ให้กับเจ้าของฟาร์มก่อนนะฮะ ไป ลุยฮะ นะฮะ เราเจอเจ้าของฟาร์มอยู่ตรงนู้นนะฮะ เขาค่อนข้างที่จะแหลกทีเดียวนะฮะ ดูทรงเหมือนเขาจะไม่ตอบแล้วแน่ฮะ เออ สวัสดีฮะ คุณยูริ เขาจะตอบเราหรือเปล่า เขาค่อนข้างเมินเราเลยนะฮะ เดี๋ยวทักเขาอีกรอบแล้วกันนะฮะ โอเคฮะเขาเมินแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อเลยไป ตามธรรมเนียมฮะของเรากดไลค์ฟาร์มฮะ โอ้เราเจอเจ้าของฟาร์มอยู่ข้างหน้าเลยฮะไอ้ยาเขาตอบแล้วนะฮะ คนนี้ดูทรงแบบเขาตั้งใจคุยกับเรานะฮะ ใครที่สนใจแล้วนะฮะเขาจะหันหน้ามาทางเราเลยฮะ เขายินดีที่จะคุยกับเรานะฮะ นี่ฮะ อ๋อฮะคุณกลัวดัว add เพื่อนมานะฮะกำลัง สงสัยฮะว่าผมจะให้อะไรเขาอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูเขาสักพักหนึ่งนะฮะว่าเขามีอะไรจะสื่อสารกับเรา อ่ะโอเคฮะเขาปลูกต่อนะฮะ ไปฮะ เดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อไปกันเลย โอเค อุ้ยฟาร์มนี้ไม่มีไลท์เลยนะฮะ ของมิชิกันนะฮะ โอเค อุ้ยเขาวิ่งมารับ เฮ้ย เจ้าของฟาร์มอยู่ไหน คุยกับเรานะฮะ นี่ฮะ นี่นะครับเพื่อนๆมีคนแอบเนียนนะฮะ เราจะให้คนนั้นนะฮะ รีไวายให้ไปแล้วนะฮะ เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ ทำไมต้องเบะปาก <laughs> โอเคฮะ นี่ เอาไปโกโก้ ฮะ เฮ้ย คนนั้นเขาจะมาเก็บนะฮะ ผมให้เขาไปแล้วนะฮะ แต่ว่าเขาอยากได้อีก โอเคฮะ ฟาร์มนี้ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปที่ฟาร์มสุดท้ายกันเลยนะฮะ ของแพรพินิก้า มาถึงแล้วก็กดไลค์ เออสวัสดีครับ คุณเจ้าของฟาร์ม ฮัลโหล อุ้ยอุ้ยเราได้ยินเสียงโค่นต้นไม้ฝั่งนี้นะฮะ มาแล้ว โอ้ดูแต่งตัวฮะ ดูดีใช่ย่อยเลยฮะอ๋อสวัสดีครับ คุณแพนนิก้า หรือว่าเขาเป็นคนไทย เฮ้ยอ๋อเขาตอบแล้วนะฮะ เขาสนใจเราแล้วนะฮะ นี่นะฮะ เขาถามว่าคืออะไร นี่ฮะ โกโก้ ฮะ เขาได้ไปแล้วนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้ภารกิจของเราก็สำเร็จกับคุณแพรพินิก้านะฮะ โอเค mission ของเราก็ complete เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราเดินแจกให้กับบ้านทุกบ้านเลยฮะ ยกเว้นบ้านที่ปิดนะฮะ โอเคฮะ ของที่เราได้มานะฮะ ก็คือนี่ฮะ เราได้นมมา เก้าสิบเก้า โหลนะฮะ เขาคงคิดในใจนะฮะว่าให้เราเอาไปทำเป็น chocolate milk นะฮะ <laughs> โอเคฮะ ส่วนโกโก้ที่เหลือนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไปขายที่ตลาดกันเลย แล้วมาดูกันว่าเราให้คนไปค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ มันไม่เยอะเท่าไหร่หรอกสำหรับผมอะแต่สำหรับคนอื่นมันอาจจะเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าเราจะขายได้ทั้งหมดเป็นเงินออกมาเท่าไหร่นะฮะ เงินตอนนี้ของผมมีอยู่แค่ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญนะฮะ ห้าสองเจ็ดสี่แปดศูนย์ อันนี้ไม่ใช่หวยนะฮะ เป็นเงินนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆเอาไปซื้อหวยก็ถ้าถูกแล้วก็อย่าลืมเอามาเปย์ผมได้นะฮะ <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปขายโกโก้กันเลยนะฮะ โอเคฮะ ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์ให้กัน ช่วงนี้มีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพกันด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนไว้เรามาเจอกันใหม่ใน farmstead คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย